ติ่งน้ำหมากโอดครวญ หมอลำแม่ยาย กับลิเกแสงอาทิตย์ ตัดพ้อ เจ้าแม่คอนเทนต์กลุ่มปิด อยากชมศิลปินที่รัก แต่เข้าถึงตัวยาก ต้องควักเงินจ่ายเพื่อแลกเข้าไปดูวีลอง ไม่จบไม่สิ้น แม้กระทั่งงานแต่ง ยังจ่ายค่ากลุ่มปิด ถึงได้เข้าไปดู หลอกชุดพรีเวดดิ้ง เสียงบ่นของติ่งน้ำหมาก ด้อม SP เริ่มบ่นกันระนาวแล้ว ซื้อตั๋วซื้อบัตรไม่ทัน วันหนึ่งขายกลุ่มปิดหลายรอบมาก เจ้าแม่คอนเทนต์กลุ่มปิดจริงๆ เสียงสะท้อนจากด้อม SP ทำไมต้องทำแต่กลุ่มปิด ให้ดูฟรีไม่ได้หรอ ไหนติ่งนางบอกว่า ไม่ถือตัวเข้าถึงง่าย แสดงว่าเข้าถึงง่าย เฉพาะคนเป๋าหนักหรอ FC พร้อมจ่าย คนตัดพ้อ มีแต่ใคร ก็มีแต่ FC นั่นแหละ นางอยากขายกลุ่มปิด เพราะมีทางเดียวที่ได้เงิน เขาขายกลุ่มปิด ก็ไม่ได้บังคับให้ใครซื้อหรอกนะ ใครพร้อมซื้อก็ซื้อ แต่คนที่เป๋าไม่หนัก ก็แค่ไม่มีโอกาสได้ดู ใครสองคนนี้สำคัญตรงไหน มีดีตรงไหนถึงมีแต่คนทำข่าว ทำไมต้องให้ค่า ทำไมต้องซื้อบัตร อันนี้สงสัยจริงๆ คนที่เป็นป้าข้างบ้าน ฉันไม่ได้หมายถึงใคร ความสมัครใจของ FC แต่ถ้าไม่ซื้อบัตรก็จบ ควรเอาเงินไว้ใช้จ่ายอย่างอื่นที่มีประโยชน์ดีกว่า อยากดูอะไรก็ไม่รู้ ไม่เห็นมีอะไรให้ดู ไม่มีคุณค่าสักนิด เสียดายเงินเอาเก็บไว้ให้ลูกหลาน ซื้อกับข้าวกิน เก็บตังค์ไว้ซื้อของอร่อยๆกินดีกว่า หรือไม่ก็ไว้หยอดตู้ทำบุญหรือซื้ออาหารไว้เลี้ยงน้องหมาน้องแมว มันไม่มีอะไรให้น่าเสียตังค์เข้าไปดูขนาดนั้น ทำงานกว่าจะได้เงิน เอาเงินไปซื้ออาหารหมาอาหารแมว ไว้เลี้ยงน้องหมาน้องแมวดีกว่า มีลูกมีหลานแถวบ้าน ก็เอาไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานดีกว่า เงินจำนวนนี้ อาจจะเป็นเพียงเงินเล็กน้อยสำหรับใคร แต่บางคนมันก็เยอะอยู่นะ บางคนถึงขั้นหลอกเงินคนแก่ออก หลอกเงินคนชรา เพื่อมาซื้อกลุ่มปิด มันไม่มีอะไรน่าดูในกลุ่มปิด มีแต่แค่ขี้มูกขี้ตา จะพากันเข้าไปดูอะไร แต่นางก็มีให้แต่กลุ่มปิด เพราะงานจริงๆ เจ้าภาพก็ไม่ค่อยจ้าง ไม่ได้ไปงาน ใครอยากดูก็ต้องดูแบบกลุ่มปิด แบบนี้คือหาเงินทางเดียว อยากรู้มาก เรื่องที่จ่ายเงินแล้วเข้าไปดู งานคือเรื่องของเขา มีเงินแต่งก็ไม่น่าเก็บเงินค่าเข้าไปดู แต่จริงๆ นางก็ไม่ได้บังคับให้เข้าไปดูหรอกนะ แต่ตอนนี้ติ่งน้ำหมากก็เริ่มโวยวายแล้วว่า จะเป็นเจ้าแม่คอนเทนต์กลุ่มปิดไปถึงไหน อะไรให้ดูก็ดูได้ อย่าเพิ่งท้อ สายปิงทั้งหลาย จ่ายไป ยังมีอีกหลายร้อยกลุ่มปิด ที่รอเจาะคิวอยู่ แฟนคลับรัก เอ็นดู แต่ก็ไม่ควรกลุ่มปิดบ่อยขนาดนี้ อะไรให้ดูฟรีได้บ้าง ก็ให้ดูฟรีไปเถอะ อย่างเช่น วันที่ลูกเต้นที่เซ็นทรัลเวิลด์แม่ก็ไม่ควรขายกลุ่มปิดนะ ขนาดพ่อ เขายังถ่ายให้ FC ดูความน่ารักของลูกเขาเลย ทำไมจะต้องเน้นแก่กลุ่มปิด เสียภาษีบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ อย่าไปดูเลยเศรษฐกิจแบบนี้ เก็บเงินไว้กินข้าวดีกว่า ถ้าไม่มีเงินกินข้าว นั่นแหละลำบาก ไม่ดูวงอื่นเขาบ้าง เขาทำโซเชียลไปถึงไหน เขาดันลูกน้องในวงเยอะแยะมากมายขนาดไหน เพื่อให้วงเขามีจุดขายจุดเด่น แต่วงแม่ใหญ่ไม่ดันใครเลย ดันตัวเองกับผัว เอะอะสร้างกลุ่มปิดตลอด เอาสิ่งถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้าน คนที่อยากรู้อยากเห็นว่าเขาทำอะไร อย่างไงจนต้องเสียเงินเข้าไปดู เขาเรียกว่ามันมีเส้นบางๆระหว่างแฟนคลับ กับเสือกอยู่นะ มีบ้านมีรถ มีที่ดิน ขายซี่ ซื้อดูเลย FC ตัวยงทั้งหลาย ก่อนหน้านี้ก็เห็นเคยบอกว่า ไม่ว่าจะมากี่ร้อยกลุ่มปิด ก็พร้อมจ่ายเงินเข้าไปดูไม่ใช่หรอ นี่ไง รีบจ่ายเข้าไปดูเลย ซื้อเข้าไปเยอะๆ กลุ่มปิดเนี่ย ดาราก็ไม่ใช่ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไปสารแหน่เรื่องชาวบ้าน จนตัวเองเป็นทุกข์ หมดเงินกับเรื่องไร้สาระ มันน่าสมเพช ถ้าไม่มีเงินจริงๆ ก็ไม่ต้องไปกู้ไปยืมมาซื้อ เพื่อเข้าไปดูกลุ่มปิดขนาดนั้น มันปิดทุกขั้นตอนอยู่แล้ว มันปิดทุกรอบ แม้กระทั่งเดินทาง ยังสร้างกลุ่มปิดได้ นับประสาอะไรกับกลุ่มงานปิด ต้องเอาทุกเม็ด เพื่อไปเลี้ยงลูกคนที่สาม ก็โอดโอยอยู่นะ แฟนคลับนาง ตอนนี้บางคนก็เริ่มหันหลังให้นางแล้วล่ะ ในเมื่อติแล้วไม่ก่อ ติแล้วไม่ปรับปรุง ใครจะไปอยากอยู่ด้วย ใครจะไปอยากให้ค่า อยากเป็นแฟนคลับ ส่วนคนที่ยังซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปดู ก็อย่างว่าแหละ แม่ใหญ่เขายังสาวยังสวย อย่างหล่อทะลุจักรวาลวิภพอยู่เลย ติ่งก็เลยอยากเข้าไปดู ค่าเข้าเป็นพันก็จะดู ติ่งบอกว่าศิลปินในดวงใจ แม่แพ้ว ถางพาฟ้า นภาแจม หน่วยสอดแนม ต่างยื้อแย่ง ดั่งอาหวัง ช่วยกันสอดช่วยกันส่อง เต็มกำลัง แต่อาหวังได้แต่ง้างอ้างว้างเอ่ย อันนี้ไม่สนับสนุนใคร และไม่ตำหนิใคร มันคือช่องทางการหากินของนาง นางต้องทำทุกวิถีทางเพื่อจะได้เงินได้ใช้ และเลี้ยงดูครอบครัวของผัวเด็ก ย้อนไปถามติ่งทั้งหลาย จะตัดพ้อกันทำไม ในเมื่อเขาไม่ได้บังคับให้ติ่งเอาเงินไปให้เขาเสียที่ไหน ติ่งอยากให้อยากจ่ายให้เขาเอง แล้วจะบ่นทำไม ติ่งต้องซื้อปลากินบ้าง บำรุงสมอง ก็ตัดสินใจไปสิ สงสารอยู่นะ คนอื่นเขาได้ดูกันแอบสดใส เพราะเขามีงานมีการไป แต่สำหรับแม่ใหญ่ไม่มีเลย แค่งานเล็กอย่างกลุ่มปิด ดาราดังนักร้องดัง หมอลำดังๆ เขายังไม่ปิดอะไรขนาดนี้ ส่วนมากติ่งแบบนี้จะไม่ค่อยมีสมอง ถ้ารักแม่จริงๆ อย่าตัดพ้อสิ ต้องหาเงินสนับสนุนแม่ จะได้มีเงินเลี้ยงผู้ แต่ใดๆแล้ว มันคือการเอาเปรียบผู้บริโภคอยู่นะ มันคือความมักง่ายไม่ลงทุน หาเงินกับความมักง่าย แต่เข้าใจได้ คนโง่เท่านั้นที่ยังสนับสนุนอะไรแบบนี้ กลุ่มปิดที่ทำไม่มีคุณค่าอันใดเลย ที่จะต้องเสียเงินเข้าไปดู